อ่าค่อยๆขึ้นครับ โอ้โห ที่อื่นไม่มีที่ปีนเขานะครับ ที่นี่เป็น บ้านสุดล้ำเลิศ ที่มีที่ปีนเขาด้วย ครับ มีที่ปีนเขาสำหรับเด็กๆครับ แก้เซ็งยำโควิด สิบเก้า ครับ โอ้โห <laughs> จะไปกดน้องเลยลูก โอเค อ่า ไม่เคลี้ยงครับ ไม่เคลี้ยง อ้าว เจอตัวคนเคลี้ยงแล้วครับ ผมได้วิดีโอไว้แล้วครับ เป็นหลักฐาน มันมากเลยครับที่ปีนเขาที่นี่นะครับ สามารถมาเที่ยวได้ครับ ได้ครับ ใช่ครับ พี่ pollock ครับ จัดเลยครับ น้อง sherlock ก็ไม่ธรรมดาครับ ที่ปีนเขาที่นี่มีหินหลายระดับครับ ก้อนเล็กก้อนใหญ่ ค่อยๆครับ อ๋อมีที่ตกปลาใช่ไหมครับ ตกปลา ใช่ น้อง sherlock ก็ไม่ธรรมดาครับ ดูครับ อือหือธรรมดากันที่ไหน สิวๆครับ มีหวัดเสียวเล็กน้อยครับ คนถ่ายนี่ ต้องเต็มตัว safe ไว้เลยครับ ไว้ตกปลาเหรอลูกโอ้ยอ๋อโยนใส่ปลาไม่ได้ก้อนหินปลาตาย ไอไอไม้เล็กๆอะไว้ตกปลาได้ ไม่เฟี้ยง อ่า เจอคนเฟี้ยงอีกแล้วครับ ผมถ่ายคลิปไปแล้วครับ อุ้ย sherlock เคาะรถ